ต้องขอ ขอบพระคุณ ที่วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้รับเกียรติให้แก้ไขปัญหาทะเลาะวิวาท และช่วยเหลือสังคม ในวันนี้ จากที่ ปัจจุบันนี้ ปัญหาสังคม โดยเฉพาะ เรื่อยๆ จากการที่เราได้ดูข้อมูลข่าวสารต่างๆทีแรกเทศบาลก็คิดว่าเป้าหมายจะอยู่ที่ประมาณสักไม่เกิน50คน เมื่อวานนี้ได้รับรายงานว่าขึ้นเรื่อยๆจาก50เป็น60คน แสดงว่าน้องๆที่นั่งอยู่ที่นี่ ไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นเลย คิดว่าอยากจะมาหา ผมต้องขอขอบคุณพวกเราที่ให้ความสนใจเข้ารับการอบรม ผมไม่รู้ว่าเรามาจากไหนบ้าง รู้แต่ว่าเรามาจากหลายบ้านหลายหมู่หลายตำบลด้วยกันแต่วันนี้เมื่อคืนนี้ เรามากินเรามานอนกันอยู่ณที่นี่ และในวันนี้เราก็จะ เห็นไหมครับ วันนี้เรามารวมกันอยู่ที่นี่ได้เพราะอะไร เพราะเราสมัครใจเข้ามา โดยที่ทางตำรวจ ทางเทศบาล ในโครงการนี้ ได้พบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาในสิ่งที่พึงประสงค์ ทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วช่วยเหลือสังคมประจำปี 2559 ณ บัดนี้
เยาวชนทั้งหมดตั้ง
นะ อย่าทำนะครับ ช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวจะ เชิญท่านวิทยากรของทหารนะครับ
ไม่มีอะไร ได้ไหมครับ ใครจำได้บ้าง ไม่มีอะไร เยาวชน ทำไม่ได้ ครับ พวกเราถือว่าเป็นเยาวชนนะครับ